สวัสดีค่ะ คนที่รักปลูกต้นไม้ปลูกผักสวนครัวของ ภารกิจของแต่ละวันนะคะเราก็จะมีการทำงานกิจวัตรประจำวัน เช้านี้ก็จะมาเอาปุ๋ยคอกใส่ผักเราไปชมกันนะคะ นี่ก็เป็นผักกะหล่ำปีที่ได้เอาเศษอาหารมาใส่ไว้ในแปลงทำคลิปให้ชมไปเมื่อไม่นาน วันนี้ก็จะนำเอา ขี้วัวนะคะ หรือว่ามูลสัตว์ต่างๆที่เรามีนะคะ มาใส่พืชผักในแปลง เพื่อที่จะได้มีอาหารเพิ่ม บำรุงให้ใบเขียวใบงามนั่นเอง เป็น วิธีดูแลง่ายๆเลยนะคะนี่นะคะสำหรับ ผักสวนครัวของเราก็จะใช้เป็น มูลวัวหรือขี้วัวนั่นเองนะคะ ภาษาบ้านๆก็คือขี้วัวนะคะ นำเอามาใส่พืชผักในแปลงผักขึ้นช่ายนะคะ พออาหารที่เราปรุงไป นะคะเริ่มหมดอาหารเราก็นำเอา ขี้วัวมาใส่บางๆนะคะ ไม่ต้องใส่มากจนเกินไป สัก15วันเอามาใส่สักครั้งหนึ่ง เพื่อที่ผักจะได้มีปุ๋ยกินนั่นเอง ผักจะได้ใบเขียวใบงามใบใหญ่ โดยที่เราไม่ต้องไปใส่ปุ๋ยเคมีนะคะ เราก็ใช้แบบนี้ค่ะ ถ้าใครไม่มี มูลสัตว์ก็ใช้ปุ๋ยได้นะคะ ปุ๋ยเคมีก็ใส่ได้ แต่เราใส่แบบจำนวนน้อยๆนะคะ นี่ค่ะ เราก็ใส่ไปแบบนี้เลยค่ะ เป็นการบำรุงง่ายๆสำหรับคนปลูก ผักกินเอง ก็จะได้ปุ๋ยจากธรรมชาติเสร็จแล้วเราก็รดน้ำตามไปเลยค่ะ วันนี้เราก็จะย้ายพริกที่อยู่ในรองนี้นะคะ ไปปลูกใส่เข่ง พริกที่เอาเมล็ดมาโยนทิ้งเอาไว้ เรามีมะเขือเทศด้วยนะคะเนี่ยค่ะมะเขือเทศลูกสุกเราก็มาโยนใส่เอาไว้ เขาก็ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ไม่ได้เพาะนะคะ เม็ดสุกๆเราโยนใส่มา แล้วเขาก็เกิดขึ้นมาแบบนี้ อันนี้เราก็ต้องย้ายไปปลูกนะคะ เพราะว่า ในรองนี้เป็นรองต้นไม้ประดับ เนี่ยค่ะเราจะแยกออกไป ไปปลูกใส่เข่งหรือว่าใส่ ตะกร้าใส่กระถางที่มีนะคะ จะได้ให้ความเจริญเติบโต นี่นะคะ เราก็ได้เอาดินที่หมักเอาไว้ใส่ถุงปุ๋ยไว้นะคะ ที่เคย ลงคลิปให้ชมไปนะคะ วิธีหมักนี้ก็นำเอามาใช้ได้แล้วค่ะ เพราะว่าดินที่หมักนะคะ ก็เป็นใบไม้ที่หมักไว้นานแล้ว ดินก็เลยไม่ต้องไว้หมักไว้นาน เขาก็เป็นผงแบบนี้แล้วค่ะ นี่นะคะ ดินที่หมักเอาไว้เป็นแบบนี้ก็สามารถนำมาปลูกผักได้ ถ้าเขาไม่มีความร้อนนำมาใช้ได้แล้วค่ะ ถ้าหากมีความร้อนอยู่ก็ยังใช้ไม่ได้นะคะ ตอนนี้ก็ปลูกไปเรียบร้อยแล้วค่ะพริก เราก็เด็ดยอดออกด้วยนะคะสำหรับพริกเพื่อจะได้แตกทรงพุ่มนั่นเอง ปลูกเสร็จแล้วก็ใช้ แกบนะคะที่มีมาคุมข้างด้านบนนะคะ ถ้าแกบมาคุมแบบนี้เขาจะไม่มีความร้อนนะคะ เราก็จะคุมเอาไว้แบบนี้ เพราะว่าด้านล่างเราใส่ฟาง อยู่ชั้นล่างนะคะ เราก็เอา ดินที่หมักไว้ใส่ลงไป ข้างบนนี้ก็เป็นแกบ เราก็จะได้ปลูกพืชผักแบบง่ายๆกันนะคะ พอรอบต่อไป แกบที่อยู่ด้านบนเราก็คลุกเคล้าก็กลายเป็นดินที่มีความโปร่งนั่นเอง ลองใช้วิธีนี้ดู เพราะก็ไม่เคยทำเหมือนกันนะคะ สูตรนี้ก็เป็นครั้งแรก ปกติส่วนมากจะใช้มะพร้าวสับคลุมหน้าดินนะคะ เห็นเพื่อนๆทาง ช่องหนึ่งนะคะเขาทำก็เลยจะทดลองทำแบบนี้ดูบ้างนะคะ เผื่อจะดีนะคะ เราใช้แกบคลุม แล้วก็เราก็มาเอาขุยมะพร้าวที่มีอยู่นะคะ มาแช่น้ำไว้เพื่อจะได้ใช้งานต่อไป แช่ทิ้งเอาไว้แบบนี้เลยนะคะ พอเวลาใช้งานเราก็จะใช้ได้สะดวกมาก แช่ทิ้งไว้สัก 5 วัน 7 วันก็ได้ค่ะ ทิ้งไว้แบบนี้เลย เพราะเรายังไม่ได้ใช้งาน แต่ถ้าใครรีบเอามาใช้งานก็ 3 วันก็ใช้ได้ นี่ก็เป็นน้ำขี้วัวนั่นเอง หรือว่าน้ำหมักขี้วัวนะคะ เราก็นำเอามาใส่ไป เพื่อที่ขุยมะพร้าวของเราจะได้มีปุ๋ยเวลาเรานำไปเพาะต้นกล้าหรือไปปลูกผักนะคะ ไปผสมดินนะคะ จะได้มีปุ๋ยธาตุอาหารที่ดีนะคะทำแบบง่ายๆเลยนะคะ ไม่มีขั้นตอนอะไรมากมาย ขุยมะพร้าวซื้อมานะคะ เราก็นำมาแช่น้ำทิ้งไว้แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำหมัก จะเป็นน้ำหมักอะไรก็ได้นะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ได้ หรือน้ำหมักจาวปลวก หรือจุลินทรีย์หน่อกล้วยตามที่เราสะดวกเลยนะคะ ถ้าใครไม่มีไม่ต้องก็ได้นะคะ แช่ทิ้งเอาไว้ก็ได้เหมือนกัน เพื่อสารแทนนินจะได้ออกไปนะคะ ก็จะมีขุยมะพร้าวไว้ใช้งาน พืชผักสวนครัว ตอนนี้ก็ลงแปลงหมดทุกแปลงแล้วนะคะ ต้นกล้าที่เพาะไว้ก็นำเอามาปลูกใส่แปลงไปหมดแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ต้องรอดูว่าจะเจริญเติบโตหรือเปล่านะคะ เราก็ใช้วิธีง่ายๆนะคะ ตามที่เรามีวัตถุดิบอะไรที่มีนะคะ เราก็นำมาใส่มาเพิ่มอาหารให้กับพืชผักสวนครัว เพื่อจะได้มีผักที่ใบเขียวใบงามกินนั่นเอง แล้วที่สำคัญก็จะมีรสชาติที่กรอบนะคะ ถ้าสารอาหารมีเต็มนะคะ พืชผักก็จะมีรสชาติที่อร่อยมากๆ วันนี้ก็จะเก็บดีปีนะคะ เอาไปตากแห้ง เพื่อจะนำไปส่งร้านสมุนไพรเขาก็รับซื้อนะคะ ตอนนี้ก็กิโลหนึ่งอยู่ที่ประมาณ 120 บาทนะคะ ถ้าตากแห้งแล้วนะคะ ถ้าเกิดเราไม่เก็บนะคะ ก็ร่วงทิ้งไป ก็ทำให้เสียดายมาก เก็บเสร็จแล้วก็มาตากไปแบบนี้ค่ะ รอให้แห้งแล้วก็เอาไปส่งร้านสมุนไพรได้เลยค่ะ วิธีทำเกษตรนะคะ เรามีหลายๆอย่างก็สร้างรายได้ให้กับตัวของเราได้ด้วยนะคะสำหรับคนที่ไม่ได้ทำงานนะคะ อยู่กับบ้าน ก็มีอะไรทำเล็กๆน้อยๆเพื่อมีรายได้เสริมด้วย แล้วที่สำคัญเราก็มีพืชผักสวนครัวไว้เก็บกิน โดยที่ไม่ต้องไปซื้อผักนั่นเอง ถ้าหากเรามีพื้นที่ข้างบ้านหน้าบ้านหลังบ้านเล็กๆน้อยๆก็สามารถปลูกพืชผักสวนครัวได้ตามใจที่เราชอบเลยนะคะ ปลูกไว้ข้างบ้านก็จะดู